ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ นั่งอยู่บนห้าง Enmark Plaza เนาะ มานั่งพัก วันนี้คือเดินเยอะไง วันนี้คือเดิน เดินเยอะก็เลยมานั่งพัก เปิดพัน แต่ข้างบนเนี่ย คือข้างล่างอะ แอร์เย็นนะ แต่ข้างบนแอร์ไม่ค่อยเย็น แต่ข้างล่างมันจะเป็นพวก แต่มันจะมีเสียงมันจะข้างบนมันจะเงียบๆเนี่ยข้างบนชั้นบนเอ็นมาร์คพลาซ่ามันจะเงียบๆอย่างนี้นะ แต่ข้างล่างมันจะเนี่ย ชั้นล่างมันจะมีพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ แต่มันจะแอร์มันจะเย็น เราก็มานั่งแต่ข้างล่างมันจะเสียงดังไงมันจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากให้เข้ามาในไลฟ์เนาะเสียงเพลงเราก็เลยมานั่งข้างบนแล้วก็มานั่งพักคือวันนี้เราเดิน ไปทำธุระทั้งวันเลย แบบแต่ละที่นี่คือไกลๆทั้งนั้นเลยนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเมื่อย แล้วก็มานั่งแล้วคราวนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างบนเขาก็จะเป็นอย่างนี้ บรรยากาศข้างบนก็จะเป็นมันจะมีที่นั่งที่อะไรอย่างเงี้ย แผ่นเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นที่นั่งรอบๆอย่างเงี้ย ให้มานั่งพักเนาะตรงจุดเอ็นมาร์คพลาซ่าแล้วก็จะเป็นพวกไอทีอ่ะ มีคอมพิวเตอร์มีอะไรพวกมือถือข้างบนอ่ะ มันเป็นพวกร้านซ่อมคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ชั้นบนเอ็นมาร์คพลาซ่าเนาะแล้วก็ ฝั่งนู้น ก็จะเป็น เอ๊ะฝั่งนี้ เป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ หรือว่าเอ็นมาร์คพลาซ่าเนี่ย ฝั่งนี้เราไม่แน่ใจ น่าจะเป็นยังอยู่ในแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์หรือว่าอยู่ในเอ็นมาร์คพลาซ่าเนาะ เราไม่แน่ใจว่าเราข้ามสะพานลอยมาตรงนี้หรือยัง เพราะมันจะอยู่เชื่อมต่อกันไงคือถ้าฝั่งด้านหน้ามันจะเป็นเอ็นมาร์คพลาซ่าฝั่งข้างหลังอ่ะมันจะเป็นไอ้นี่ ฝั่งด้านหลังมันจะเป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ที่เพิ่งสร้างมาใหม่อ่ะ แต่ข้างหน้ามันคือน้อมจิตเก่าน้อมจิตเก่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นเอ็นมาร์คพลาซ่าสวัสดีค่ะ คุณไอ้ฮักสวัสดีค่ะขอบคุณคอปก๊อฟใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณหนึ่งหลัง สวัสดีค่ะคุณธนูสวัสดีค่ะคุณอดิศรนี่นั่งอยู่ชั้นบน วันนี้คือเราแบบเราก็นี่เนาะ แต่รู้สึกว่า เราวันนี้เราใช้พลังงานเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราร้อนไง แล้วเราก็แบบ คือถ้าข้างบนนี้อากาศ <coughs> ถ้าแอร์มันเย็นๆหน่อยก็นี่หน่อยเนาะ สวัสดีค่ะคุณอดิศรสวัสดีค่ะคุณบุญโฮม สวัสดีค่ะไฮ อ๋อคนนี้บอก FC หนองบัวลำพูสวัสดีค่ะ อันนี้เราทำธุระอยู่เราก็กำลังนั่ง อันนี้อยู่นะนั่งทำธุระอยู่อะไรเงี้ยเรา ข้างบนนี้เราก็ เดี๋ยวเรานั่งคิดอยู่ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ฝั่งนี้มันเป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ เราจะเดินมาเข้าห้องน้ำตรงแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ไง ใช่ ฝั่งนี้เป็นแฮปปี้ถ้าฝั่งนู้นมันจะเป็นเอ็นมาร์คพลาซ่า <laughs> ใช่ แต่เมื่อกี้เราไปทำธุระที่เอ็นมาร์คพลาซ่าแล้วเราก็ คือมานั่งรอไง เราก็ไอ้นี่ไง เราก็ไป ไปหลายที่นะวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณอิสระสวัสดีนะคะ อันนี้ก็ชิวๆนะเพื่อนๆ ก็ทำธุระเสร็จเดี๋ยวว่าจะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วก็ไอ้นี่เนาะ วางก่อน สักพักหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณสตีเว่น Hi ผมเริ่มไอ้นี่แล้วนะ ยังไม่ได้ย้อมเลย ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วางกล้องก่อน เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย ดูเวลาก่อนกี่โมงเนี่ย สวัสดีค่ะคุณสุชาติ เมื่อกี้เราทานข้าวจากที่บ้านมาแล้วเนาะทานข้าวเช้ามา ไม่นั้นเราก็คงหิวอะ คงมานั่งร้านอาหารนั่นแหละแต่เราทานข้าวเช้ามาแบบเยอะเลยนะหลายอย่างแล้วมันอิ่ม อิ่มมันก็เลยไอ้นี่ ก็เลยนั่ง พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กำลังจะกลับบ้านละ สวัสดีค่ะคุณบุญส่ง สวัสดีคุณสุชาติ สวัสดีค่ะคุณสุรินทร์ สวัสดีค่ะคุณสุสาคร คือบางทีเราก็เป็นผู้หญิงนะเราก็ คือบางเรื่องเราก็แบบว่า เราก็ บางเรื่องเราก็ เหมือนกับว่าเราก็ไม่อยากจะพูดออกมาเนาะ อ้าวอยู่ไหนเนี่ย คือคอมเมนต์สุภาพด้วยนะเพื่อนๆ คือเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาก็มาเม้นว่าคือแบบว่า ตอนนี้บ้านเมืองก็เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ คือ เราก็เป็นห่วงอะนะแต่เราก็เก็บไว้ในใจนะบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกมาเนาะบางเรื่องอะ ก็เมื่อกี้คุณอะไรนะเขาก็มาเม้นนะเนาะ คือเราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ แล้ว คือ เราก็เป็นห่วงในใจไงบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดออกมาไม่ต้องแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในใจแล้วเราก็เป็นผู้หญิงแล้วก็พูดมากอะไรก็ไม่ได้เนาะใช่ไหม บางทีเราก็ ต้องแบบสำรวมคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีเราโพสอะไรเราก็ต้องสำรวมไงบางทีเราก็โพสอะไร บางเรื่องที่ไม่ควรโพสเราก็ไม่ควรโพสไงใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงความคิดเห็นทุกเรื่องเนาะ เพียงแต่ว่าเราก็ได้แต่ว่าตามข่าวแล้วก็เก็บไว้ในใจ อย่างเหมือนเมื่อกี้คุณคนหนึ่งเขาก็มาเม้นเหมือนทำนองว่า ตอนนี้บ้านเมืองเขาก็ เกิดเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราแบบ เหมือนทำนองว่าเราก็ เหมือนกับว่าเราไม่สนใจเหรออะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเราก็ตามข่าวก็สนใจอยู่แต่ว่า บางทีเราก็พูดมากไม่ได้ไง เราเป็นครีเอเตอร์นะแล้วเราก็ บางทีการจะพูดจะโพสอะไรเราก็ต้องสำรวมอะแต่ว่าเราถามว่าเราเป็นห่วงไหมเราก็เป็นห่วงแล้วเราก็เก็บอยู่ในใจไง ตามข่าวเราก็เก็บอยู่ในใจก็คอยให้กำลังใจแต่ว่า เราก็ พูดเยอะไม่ได้ไง บางเรื่องมันก็ไม่ควรจะพูดออกมานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนควรพูดไม่ควรพูดอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะ เงียบๆดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่า มันก็ต้องสำรวมคำพูดนะเวลาจะโพสอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าพูดกับญาติๆกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็ ไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ถ้าเราโพสออกมาอย่างเงี้ยพูดออกมา ในที่สาธารณะมันก็บางเรื่องมันก็ต้อง เลือกเรื่องที่ควรจะพูดอะ สำรวมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เป็นครีเอเตอร์ด้วยนะ แบบมันก็ ต้องปฏิบัติตามกฎของเขาอะนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจนะเราก็สนใจแหละเพียงแต่ว่าเราก็ เก็บไว้ในใจ คือบางทีอ่ะ คือการที่เราคิดอะไรเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดออกมาทุกเรื่องนะที่เราคิดเพียงแต่ว่าเราก็เก็บไว้ในใจ เป็นห่วงก็เป็นห่วงอยู่ในใจแต่ว่าก็ไม่ควรจะเป็นห่วงจนถึงกับว่าต้องเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรถึงขนาดนั้นไง ถูกปะ แล้วเราก็เป็นผู้หญิงอะเราจะไปพูดเรื่องที่มัน พูดเรื่องอะไรที่แบบว่าเราบางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้อะ เราก็เกรงว่ามันอาจจะพูดแล้วมันไอ้นี่นะเราก็เลยไม่พูดบางเรื่องอะ แล้วอีกอย่างนึงก็เห็นคนหนึ่งเขาก็โพสต์กันนะไปนี่แล้วเราก็บางทีเราก็ คือถ้าเรื่องไหนที่เราไม่ได้ ไม่มั่นใจอ่ะไม่แน่ใจอ่ะเราก็จะไม่พูดออกมา เราก็จะเก็บไว้ในใจแต่ว่าเราถามว่าเราตามข่าวบ้านเมืองไหมเราก็ตามข่าวแล้วเราก็เป็นห่วงก็คอยให้กำลังใจแหละ แต่ว่า เราก็ต้องมีชีวิตต่อไปนะหมายถึงว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราอะ บางที่เราเป็นอย่างเงี้ยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอิสระ ทานข้าวตอนเช้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณ อาทิตย์ใช่ไหม ค่ะคนนี้ผู้คุณกิติกรนะบอกว่าดีมากเลยถ้าเรารู้ทุกเรื่องเราก็จะเป็นทุกข์ บางเรื่องมันก็ต้องปล่อยวางนะคือเป็นห่วงได้แต่ว่า อย่าเป็นห่วงจนเครียดอะ เป็นห่วงให้กำลังใจได้แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเครียดเพราะว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพเราอะแล้วเราก็อายุเยอะด้วยแล้วไง บางทีเราก็ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองอะสุขภาพกายสุขภาพจิตอย่างเงี้ยเราบางทีเราก็ บางข่าวเราก็แบบ เมื่อก่อนเราก็ตามข่าวจนเรารู้สึกว่าเราเครียดนะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ คือ เราก็พยายามจะผ่อนคลายอ่ะ เพราะว่าความเครียดมันสะสมมากไปมันก็ไม่ดีเนาะ สวัสดีค่ะคุณอำนาจ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเนาะก็มานั่งทำธุระ พอดีวันนี้เราไอ้นี่ไงเราไม่ได้มาเที่ยวนะ คือเรามาตัดแว่นสายตา เราตัดแว่นสายตาแล้วก็สวัสดีค่ะคุณชัดชัย บางทีเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าคนเมื่อกี้เขามาเม้นเหมือนกับว่าเราทำนองว่าเราไม่สนใจบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย มาเที่ยวเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ เรา ทำธุระแหละ เกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ เราก็มาตัดแว่นสายตา แว่นเรามันเลนมันหลุด แล้วเราก็มาตัดแว่น เขาก็เนี่ยมานั่งรอเขาตัดแว่นอยู่ คือ ใช่ เพราะว่าเราจะมีแว่นอยู่สองอัน คือแว่นที่ว่ามันมองระยะไกลเนาะ แล้วอีกอันหนึ่งมันมองระยะใกล้อ่านหนังสืออะไรเงี้ยแต่เวลาเราอ่านหนังสือแล้วมันไอ้แว่นที่มันอ่านหนังสือมันเลนหลุดเลนมันหลุด หายไปไหนก็ไม่รู้หาทั้งวันเลยเมื่อวานหาทั้งวันหาไม่เจอวันนี้ก็หาอยู่โอ้โหมันเลนมันเล็กนิดเดียวอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้มันหลุดไปไหนแว่นมันเก่าแล้วไงเราก็ไม่ค่อยได้นั่นวันนี้เราก็เลยมาตัดแว่นใหม่ แว่นอ่านหนังสืออะไรเงี้ย ก็นี่นั่งรออยู่เดี๋ยวเราก็จะไปละ ก็บอกสวยมากครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ชิวๆ เดี๋ยวเราก็จะสวม คือตรงนี้มันเป็นที่โปร่งๆนะ เราก็ ถอดแมสได้ แต่ถ้าเราเข้าไปข้างในที่ชุมชนเราก็จะสวมแมส แล้วเราก็อันนี้ เนี่ย เขาก็บอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเนาะ ตัดแว่นสายตา นั่งรออยู่ คือเรามาทำกรอบแว่นตรงนี้ ไอ้แว่นเนี้ยเราร้านนี้แล้วกรอบรู้สึกว่ามันทนดี ปกติเราใช้กรอบอันอื่น แล้วมันรู้สึกมันจะแตกหักง่าย มันจะไอ้นี่ง่ายไง มันก็ มาใช้กรอบอันนี้แล้วมันก็รู้สึกทนร้านเนี้ย เราก็เลยมาซื้อแบบนี้ต่อ มาร้านนี้ต่อเนาะ เราเคยซื้อแบบเป็นพลาสติกอะแล้วเรารู้สึกว่ามันไอ้นี่ไง มันชำรุดง่ายไง เราก็เลยซื้อมาเป็นกรอบแบบไม่เป็นนี่ ที่มันไม่ใช่พลาสติกอะเขาเรียกว่าเป็นกรอบแบบไหนก็ไม่รู้กรอบแว่นนะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณฉัตรชัย อันนี้ไม่มีกดรับเพื่อนนะคะ มันเป็นเพจไม่มีกดรับเพื่อนนะ ไม่เหมือนโปรไฟล์ส่วนตัวนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณนายมนเทียน สวัสดีค่ะ คุณนิคม <laughs> สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะได้นะ สวัสดีค่ะ คุณธนิน สวัสดีค่ะ อยู่แฮปปี้แลนด์เหรอครับ ของอร่อยเยอะใช่ คนนี้คงเคยมานะ คุณสุภกิจเนาะ ใช่ ของอร่อยเยอะเลย แล้วก็ชอบนี่ไปทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลัง <laughs> ชื่อเป็นอะไรเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษบางทีเราก็อ่านไม่ออกนะ สวัสดีค่ะ คุณลิเวอร์พูลน่าจะเป็น FC ลิเวอร์พูลเนาะ คนนี้บอกว่าอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณหนุ่มใต้ เราอะวันนี้เราก็ไม่ได้อยากออกจากบ้านหรอก แว่นมันเลนหลุด เลนมันหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเดี๋ยว อีกอันนึงแว่นอยู่ไหนเนี่ย นี่แว่นที่เราใส่ประจำมันเป็นแว่นยาวเนาะ แว่นยาว อันนี้ใส่อันนี้มองใกล้ไม่ได้ มันมองแต่ไกล มองแต่แบบว่าเวลาเดินไปไหนเงี้ยมองไกลๆได้ แต่มันอ่านหนังสือไม่ได้ อันนี้เป็นแว่นที่เราใส่แบบว่า เนี่ย มันมองอย่างเงี้ยไม่เห็น อ่านหนังสือไม่เห็นเลย แล้วเราก็ เรามาปกติวันนี้เราไม่ออกหรอก เราอยากจะพักอยู่บ้านเราเหนื่อย เมื่อวานเราก็ออกมาแล้วออกมาทำธุระ เอ๊ะแว่นเราไปอยู่ไหนเนี่ย แล้วแว่นมันเลนหลุด เดี๋ยวนี้ของ เดี๋ยวนะ นี่เราว่าเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เราขี้หลงลืมเนาะขี้หลงขี้ลืม คือเอาของมาแล้วก็ไม่รู้ไว้ไหนเนี่ย เราล้วงของแล้วหล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะเนี่ย บางทีเราล้วงของในกระเป๋าแล้วมันหล่น ใช่มันหล่น เนี่ยน่าจะหล่นหรือเปล่าแว่นอะไอ้นั้นอะ กรอบอันนั้นอะ ใช่เราล้วงของแล้วมันหล่น เราจำได้ว่าเราเอามาแล้วนะใส่ในกระเป๋าอะ แต่เราล้วงแล้วมันหล่นแล้วมั้งเนี่ย กรอบแว่นอันนั้นอะ โอ้ น่าจะหล่นแล้วแหละแว่นอันนั้นอีกอันหนึ่งอะเอากรอบมาไง พอดีเราไปล้วงของล้วงอะไรแล้วมันหล่น เนี่ยของในกระเป๋าอะ นี่ช่วงนี้เราไม่รู้เป็นไรของเราหายบ่อยเนาะ อยู่ๆไอ้นั่นก็หาย เลนแว่นอะ เดี๋ยว แปลกใจ กรอบหายไปแล้วอันนั้น เอากรอบมา น่าจะล้วงหล่นอะเพราะว่าของมันเต็มเลยแล้วเวลาเราล้วงกระเป๋าล้วงอะไรเนี่ยมันหล่นน่าจะของหล่นแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบล็อกไอ้คนชื่อสุชาตินี่นะเดี๋ยวนะ บล็อกแล้วนะคนชื่อสุชาติเนี่ยนะ แบนละ เดี๋ยวนะ เลิกแบน บล็อกสุชาติเดี๋ยวนะ บล็อกละ บล็อกไปแล้วเขาไม่สุภาพมากเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็ลืมเดี๋ยวเราเข้าไปนั่นลบข้อความเขาก่อนนะ เดี๋ยวเขาน่าจะไม่สุภาพเยอะอะเดี๋ยวเป็น เมนคอมเมนต์สุภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็สวัสดีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรให้เขาเนาะอยู่ๆเขาเข้ามาเม้นอย่างนี้นะ แต่เราบล็อกไปแล้วเมื่อกี้เขาคอมเมนต์ไม่สุภาพ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำธุระต่อละ สวัสดีค่ะ